ฮัลโหล สวัสดีค่ะเมื่อทุกคนอยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะ ก็วันนี้ค่ะแพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะเล่นเพลงเดินมาส่งนะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่อาจจะยากหน่อยนะคะสำหรับใครที่เป็นคนที่ไม่เล่นคอร์ดทาบหรือว่าเล่นคอร์ดทาบไม่ได้เนาะอาจจะยากนะ เพราะว่ามีคอร์ดทาบโผล่มานิดนึงนะคะ โอเคงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ ก็สำหรับเพลงนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนเนาะที่เล่นคีย์ปกตินะคะ ก็คือไม่ต้องหนีบ capo เลยนะคะ แต่ของแพรเนี่ยก็จะหนีบ capo ไปไว้ที่ capo fret สี่นะคะ เพื่อให้ได้เสียงที่สูงขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับเพลงนี้นะคะหลักๆเนี่ยแพรจะสอนออกเป็นทั้งหมดสาม pattern ด้วยกัน pattern แรกจะเป็น pattern ของการเกานะคะ จะมีหนึ่ง pattern แล้วก็อีกสอง pattern จะเป็น pattern ของการตีคอร์ดนั่นเองนะคะโอเคงั้นมาเริ่มที่ pattern แรกกันเลยค่ะ ก็เป็น pattern การเกาแบบ basic มากๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นการเกาแบบนี้ทั้งเพลงนะคะ ก็คือสามารถเล่นได้เลยนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะเดินมาส่งเธอแค่นี้ ให้เธอไปดีกับทางของเธอ ขอให้ได้พบได้เจอกับคนที่ดี คนที่ไม่ทำเธอเสียใจ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ของวิธีการเกานั่นเองเนาะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ มันก็คืออ่ะแค่นี้เลยนะคะ มันก็คือเบสสาม สอง หนึ่ง แค่นี้เลยค่ะ ก็จะเป็น pattern ของการเกาหนึ่งรอบ มันก็คือการเรียงสายลงมาเลยนั่นเองเนาะ ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวแพรจะขึ้นวิธีการดึงสายคร่าวๆให้ทางด้านบนเลยนะคะ ว่าสายเบสเนาะให้เพื่อนนะคะดึงสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเอง ถัดไปจะเป็นสายสาม สายสอง แล้วก็สายหนึ่ง ตามที่ชี้ทางด้านบนเลยค่ะโอเค ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นนะคะ สักท่อนหนึ่งแล้วกันเนาะ เพื่อว่าจะได้ฝึกวิธีการเกาไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแพรจะพยายามไปให้ช้าๆเนาะ โอเค หนึ่ง สอง อ่ะ จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern การเกาแบบแรกเนาะ โอเค ไปที่ pattern ที่สองกันเลยค่ะ จะเป็นการตีคอร์ดแล้วนะคะ ซึ่งการตีคอร์ดอันนี้เนี่ย pattern สองกับ pattern สามเนี่ยมันจะมี feel คล้ายๆกันนิดนึงนะคะ แต่ pattern สามมันจะมีความเต็มขึ้นเนาะ ดังนั้นใครที่เป็นมือใหม่นะคะ แพรก็จะ recommend ให้เล่นเป็น pattern สองแทนที่จะเล่น pattern สามไปด้วยเลยนะคะ ก็คือเล่น pattern สองไปหมดเลยก็จะง่ายกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนนะคะ
เธอให้มา ปล่อยให้น้ำตามันไหลก็เพิ่งพอเข้าใจ ว่าเราคงต้องแยกย้ายนึกแล้ว ฉันก็ยังเสียดาย ไม่ได้ทำอะไรอีกมากมาย
คร่าวๆ pattern ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ มันก็คือ มันก็คือ ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง อ่ะ ก็จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบนั่นเองนะคะ ซึ่ง เออ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern สองนั่นเองเนาะ เหมือนเดิมเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นนะคะ จากท่อนหนึ่งเนาะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern สอง ไปที่ pattern สามกันเลยค่ะ pattern สามเนาะก็จะมีความเต็มมากขึ้นนะคะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยแพรจะชอบใช้ในท่อนคอรัส เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ
เดินมาส่งเธอ แค่นี้ ให้เธอไปดีกับทางของเธอ
คร่าวๆนะคะ pattern การเกาแบบที่สามจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ มันก็คือ อ่ะ มันอาจจะยาวนิดนึงนะคะ มันก็คือ ลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น อ่ะ ยาวสุดๆ จะประมาณนี้นะคะ ก็คือ pattern ในหนึ่งรอบของ pattern ที่สามนั่นเอง เออ อาจจะงงๆนะคะ เหมือนเดิม เดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักท่อนหนึ่งแล้วกันนะคะ แบบเพื่อนๆเล่นตามแพรได้ด้วยเนาะ ก็สักท่อนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพยายามเล่นให้ช้าๆเนาะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ฝึกตามได้ทันนะคะ โอเค หนึ่ง สอง อ่ะ จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการตีคอร์ดของ pattern สามนะคะ ก็อาจจะยากแล้วก็ใช้เวลานานนะคะในการฝึกเนาะ โอเค คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ที่แพรจะเอามาเล่นเพลงเดินมาส่งนะคะ ก็เออ ก็จะเป็นสาม pattern คร่าวๆประมาณนี้เนาะ โอเค ก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นเนาะตั้งแต่ท่อนแรกนะคะมาจบท่อนคอรัส โดยใช้สาม pattern ที่แพรสอนไปนะคะ เหมือนเดิม ถ้าว่าคนไหนนะคะอยากเล่น pattern ใด pattern หนึ่งทั้งเพลงเนี่ย แพร recommend เป็น pattern หนึ่งกับ pattern สอง สามารถเล่นทั้งเพลงได้นะคะ pattern สามจริงๆก็สามารถเล่นได้ มันอาจจะแบบเหนื่อยสุดๆนะคะในการเล่นเนาะ ดังนั้นแพร recommend เป็นแค่ pattern หนึ่งกับ pattern สองที่สามารถนำ pattern ไปเล่นได้ทั้งเพลงนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าพวกคนไหนเนาะอยากเล่นตามแพรร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ สามารถดูวิธีการเล่นทางด้านนี้นะคะ แล้วก็คอร์ดจะขึ้นให้ทางด้านบนนั่นเองเนาะ ส่วนถ้าพวกคนไหนนะคะ ตามแพรไม่ทันอย่าลืมกด speed ได้เลยค่ะ ไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็คอร์ดเนี่ยใส่ไว้แล้วเนาะ ทาง Instagram สามารถไปเปิดดูได้เลยนะคะ
เมื่อ เดินมาส่งเธอ แค่นี้ ให้เธอไปดีกับทางของเธอ ขอให้ได้พบได้เจอ กับคนที่ดี คนที่ไม่ทำเธอเสียใจ ถอยมา ปล่อยให้น้ำตามันไหล ก็พอเข้าใจ ว่าเราคงต้องแยกย้ายนึกแล้วฉันก็ยังเสียดาย ไม่ได้ทำอะไรอีกมากมาย รู้ดีว่าฉันไม่มีอะไร ที่จะให้เธอเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายทำได้เพียงแค่พูดคำลา และฝืนยิ้มทั้งที่มีน้ำตา เดินมาส่งเธอ แค่นี้ ให้เธอไปดีกับทางของเธอ ขอให้ได้พบได้เจอ กับคนที่ดี คนที่ไม่ทำเธอเสียใจ เดินมาส่งเธอ แค่นี้ ให้เธอโชคดีต่อจากนี้ไปต้องจำเอาไว้ แม้เรานั้นมากันตั้งไกล แต่สุดท้ายได้แค่ส่ง เธอ
อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเพลงเดินมาส่งนะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ งานนี้แพรไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย